ครับ สวัสดีครับ ก็ไม่ได้พบกันนานช่วงนี้ กลับมาอีกครั้งกับช่อง Gru-Kang-Rod นะครับ วันนี้พอดีลูกพี่โทรมาบอกว่า มีของมาให้ลองนะครับ ก็เป็นเจ้ายาริสคันเดิมเป็นรถ circuit ของพี่ตู่นะครับ เอ่อ remap เมืองนนท์สามสี่ห้าวันนี้ก็มาลองระบบเกียร์นิดหน่อยเขาใส่กล่องมาใหม่นะครับ มี paddle shift ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk.
จริงๆ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราจริงๆ เราเคยพูดกันไปหลายรอบแล้วว่า คันนี้จริงๆ เป็นเครื่องเดิมติดรถนะครับ สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะ แต่ก็เป็นรถที่ใช้วิ่งแข่ง circuit แล้วก็ gymkhana ด้วยนะครับ เออวันนี้ที่มาลองเนี่ยที่พิเศษก็คือว่าจริงๆได้เอาเกียร์ ซี วี ที ตัวเดิมออกไปนะ แล้วก็ใช้เป็นเกียร์ หนึ่ง เอ็น แซด ของ Vios หรือ Yaris ตัวเก่านะครับ มาชนเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่า รถคันนี้มีกล่องเกียร์ นี่จะให้ดู รถคันนี้จะมีกล่องเกียร์ชื่อ Black Dragon นะครับ อันนี้เป็นของ Made in Thailand นะครับ แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าคันนี้เนี่ยมี Paddle Shift หลังพวงมาลัยคอยเปลี่ยนเกียร์ ซึ่งผมไปลองมาแล้ว แล้วก็ถ่ายคลิปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู reaction กันดีกว่าว่าตอนที่ผมขับเป็นยังไงนะ แต่ถ้าให้อธิบายก็คือว่าคือโดยบุคลิกของเกียร์ หนึ่ง เอ็น แซด เนี่ย ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เวลาสมมุติว่าเราเข้าเกียร์ M หรือ manual เพื่อจะเปลี่ยนเพื่อจะเปลี่ยนเลเวลของเกียร์เองเนี่ย เกียร์ค่อนข้างจะ delay นะครับ แต่พอมีกล่องเกียร์ตัวนี้ทำให้มันกระชับขึ้นเลย คือหมายความว่ากดบวกปุ๊บก็เปลี่ยนเกียร์ให้เลย กดปุ๊บตามนิ้วเลย ไม่ใช่ว่า delay เหมือนสมัยก่อน ไม่ใช่ว่า delay เหมือนรถเดิมๆนะครับ ที่เป็นกัน ก็จริงๆ ถ้าใครสนใจ step นี้นะครับ ติดต่อตามเพจนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจเอาไว้ให้ แล้วก็ใส่เบอร์ไว้ให้ครับ พี่ตู่นะครับ จริงๆ ถ้าใครติดตามใน YouTube หรือ TikTok ผมเนี่ยจะรู้จักพี่ตู่อยู่แล้วนะครับ ก็ทำรถ Toyota มาตั้งแต่ยุค หนึ่ง เอ็น แซด จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ก็ยังทำอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจ step นี้ก็ทักมาได้ ส่วนในเรื่องของราคาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับการที่เอาตัว สาม เอ็น อาร์ เอฟ อี มาแปลงใส่เกียร์ธรรมดาของ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ ประมาณ สี่หมื่น บวกลบประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบ ถ้าใครชอบเกียร์ธรรมดาเนี่ย ก็ไปเกียร์ธรรมดา แต่อันนี้มันจะได้ความสะดวกสบาย ก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมา เดี๋ยวเราจะ มาโชว์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรมาอัปเดตไหม ส่วนเจ้าคันนี้นะ มีหลายคนบอกว่าให้ทำคลิปรีวิวเพิ่มเติมนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าคันนี้ค่อนข้างอัปเกรดไปเยอะมากนะครับ ทั้งระบบช่วงล่างระบบเบรก แล้วก็ระบบ performance ของรถ แต่ช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ หนึ่งสองสาม ได้ปะเนี่ยโคตรมันอ่ะ
อีกรอบไหม
ได้
อ้าวไป ทันไหมไม่ทันนะ
ได้ได้ได้
เอามุมหลังไอ้นี่มั่ง แบบตั้งอย่างนี้มั่งนอนแบบนี้มั่ง อ่าสมมติอ่า มาตรงมือก็ได้ปุ๊บปุ๊บ
คือแม่งโคตรเร็วเลย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss